สวัสดีค่ะ
ขอไปดูงานสิงโตกัน
สนใจเข้าร่วมกิจกรรมตรงนี้ได้เลยนะคะกิจกรรมของเราเข้าร่วมฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายนะคะ
ใช่ การแสดงสิงโต นะ
บริเวณลานเสาชิงช้าตรงนี้นะคะ กิจกรรมวาดรูประบายสีของเราตอนนี้ใกล้จะหมดแล้วนะคะ ลูกค้า ถ้าสนใจนะคะ ต้องรีบเข้ามาแล้วนะคะ
ครับ Bangkok World ก็จะมีแสดงสิงโตเชิดอยู่ที่หน้าร้านนะครับ ดูบรรยากาศโดยรอบได้นะครับ
อันนี้มา ส่วนของ Bangkok World ครับ วันตรุษจีน
ครับ วันนี้ก็ตามแม่หมูเดินไปนะครับ เดินไปดูด้านหน้ากัน อาคารก็สวยทีเดียวครับ ตอนนี้คนก็เริ่ม มาเที่ยวกัน แสงไฟก็โอเคครับ สวยครับ มาถ่ายรูปกันได้นะครับ บริเวณนี้
รอแม่ก่อนนะคะ อันนี้ผลงานน่ารักมากเลย
บอกเลยนะคะ ทุกวันค่ะ 11 โมงถึง2
ผลงานน่ารักมากเลยดูดิ
ใกล้ถึงเวลาโชว์
ถ่ายรูปแบบน่ารักมาก ไปดูโชว์กันค่ะ แม่เขาเดินหาเก้าอี้ เขาพุ่งชนพุ่งชน ตรงไหนที่เชิดสิงโตอ่ะ ด้านหน้าไปแม่ไปด้วยกัน ใช่ ตรงนี้คือโซน Bangkok World นะคะ ของเยอะแยะเลยค่ะ เป็นไฟนี่39โอ โอ้โอ้มาเอาข่าวมาโดน ถ้าเจอที่บ้านนะเลย เธอมาไม่ทัน อันนี้เป็นข้าวไข่เจียว
ตัวก็เชิดนะครับ บรรยากาศสวยทีเดียว งานก็โอเคครับ แสงไฟ ประดับ สีสันสวยงามครับ
บรรยากาศดีมากเลยค่ะ แม่มาถ่ายรูปยืนตรงนี้ท่ามกลางมวลหมอกดอกไม้อ่ะ ถ่ายรูปถ่ายรูปยืนยืน
รูปตรงนี้
ตรงนี้ไงอ่ะ
การแสดงเชิดสิงโตก็จะเริ่มแล้วนะครับ ประมาณ 6:30 ก็ชมได้เลยครับ
ใช่ใช่
ตอนนี้ นะฮะ ตอนนี้ ลงมาโห เขาจะเป็นที่ ตัวมันนะตัวผู้ตัวเมียนะตัวเมียตัวกายของเราจะต้องแดดนะครับนะ ตอนนี้โตก็ไปนะคนเรายังทันสิงโตก็ทันก็ซ้ายกันไปครับนะ แล้วตอนนี้สิงโตหาแล้วว่าอะไรเกิดขึ้นครับนะ เขาบอกผู้หัวขาวมาทางนี้นะหัวเหลืองมาทางด้านนี้นะมาด้านนี้ ไม่เอะใจครับนะ แล้วระหว่างตัวผู้ทั้งสองถึงตัวเมียนั่งอยู่ แต่ใจเหลือเกินว่าทำไมตัวเมียอยู่ก็ต่างคนจะต่างแย่งตัวเมียนะแล้วเขาดูซ้ายมองขวาว่า เขาจะเป็นคู่ใครเดี๋ยวแหละแล้วก็ทำตามเรื่องทำตามก่อนถึงจะ มาที่พักที่ลงไปดูลงครับ
ครับเราก็ชมบรรยากาศไปยาวๆเลยครับเชิดสิงโตกันครับ
แล้วก็คือตัวเมียครับนะ หาเขา ครับ ความใจ ครับนะ เขาก็ใส่กันครับนะคนตายแสดงนะฮะเราจะทำอะไรต่อไปครับท่านผู้ชมครับ เหลือสิงโตตัวสีขาวยืนขวางครับยืนขวางเข้ามาตัวเมียไปแล้วมาตัวเมียก็ ทำการหาวิธีจะหนี โอ้ยว่าตาตัวเมียถึงแดงไปนะครับ ดูที่ว่าใครเป็นเจ้าป่าได้ ชอบใจขอเสียงปรบมือเลยครับ ต่อไปฮะเป็นการ โบราณการแสดงสิงโตนะฮะ แต่ ทำการ กินผักกินส้มบางคนนะฮะ ระหว่างตัวผู้ทั้งสองตัวเมียสีแดงครับนะ ก็ถือว่า เป็นเจ้าป่า ตอนนี้ภาษีก็เทพเจ้าแม่มาอวยพรให้ท่านครับเป็นวันรับเจ้านะครับ สองตัวก็หาเมีย เจ้าป่า แต่ มองซ้ายมองขวาว่า จะมีในทางในทางที่จะมาจับเขา เขามองซ้ายมองขวาเอ้ยข้างหน้ามีเป็นยาพิษหรือเปล่าครับ เขาเดินทางกันมาไกลจากยอดเขา นะครับ สิงโตว่าเป็นสิงโตเทพเจ้านะครับนะ แต่เป็นที่รับใช้ของเทพเจ้าสิงโต หัวขาก็พันแข้งพันขานะครับ เหมือนคนครับนะสิงโตเนี่ย ทำยังไงว่ามันพันก็ต้องตายสิงโตนี่ครับเขาต้องใช้ปากใจในการพันขาพันแข้งของเขาครับนะแล้ว สิงโตก็ขนขังขึ้นครับ ตัวเมียก็ดันไปดันแย่งครับแย่งนะโอ้โห ไอ้หัวหลูก็ไม่ยอมไปกันของกันของกันของเต้ เขาไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอมไอ้ดูนะของเขาไม่ยอม ผมที่เรามองนะมองเขาเริ่มพันทุกคน ต้องเอวก่อน ระหว่างสีแดงก็ยังเกรงใจสีขาวและสีขาวก็เป็นเจ้าป่า จะใช้ตะวัน แล้วมือสามถุง มือสามถุงไม่ไปมองซ้ายมองขวาว่าเอ๊ะมันมีใครมาทำร้ายหรือเปล่ามียาหรือเปล่าเขาก็ไม่ปากมันที่อยู่ ปักผักนะปักผัก แล้วเขาก็จะโกงหรือไม่โกงจะกินหรือไม่กินนะครับที่เจ้าปากมือนี้เป็นวันรับเจ้าพี่น้องที่มาทำใจตรงนี้เขาก็จะได้พาไปเลย เป็นอย่างนี้นะครับ เขาเห็นมาครับ มาหาว่าเอ๊ะ คนเดียวเนี่ยก็ถือว่ามันไม่หรอ ทำอะไรกันครับอะไรเขาก็ที่เขาไปพักถามครับนะ เขาเป็นแต่งตัว เป็นเหมือนบ้าปากเรา ปากเราแล้วจะทำไงนะ เราบอกว่า ถึงโตนี่ถึงโตก็เป็นเจ้าก็เย็นนะครับ เอาละ ทุกคนครับปีนี้นะเงินทองที่มีหมด หวงพัฒนา เป็นมี อาหารสมบูรณ์ สมบูรณ์ของผม เพราะว่าพวกเรานี่ อยู่ สิ่งของทุกอย่างนี่ ที่อยู่ในป่า นะครับ อุดมสมบูรณ์ มองไปครับ แล้วก็สีทองก็สีทอง เขาก็มองว่าเอ๊ะ เราที่นี่ เขากินอะไร นี่ตัวเองก็กินได้ครับนะ แต่เขา ไม่มาหาเราเลยนะ เขาเลยไม่ต้องการเขาจะ ตีเราได้เพียงเดียวเขาเลยเขามองซ้ายมองขวา มีการถามว่าใครมาขัดแก้หรือเปล่า แล้วก็พยายามตามเข้าไป แล้วก็พยายาม สิ่งไม่ดีนะสิ่งของเด็กหรือว่าสิ่งที่ไม่ดีออกไปที่มันเป็นเงินทองและสิ่งดีๆมาแล้วและสิ่งที่มันดี แล้ว เจ้าด้วยครับได้เห็น นะครับ ไม่คาดว่าไม่มีที่มีภัยแน่นอนใครอยากได้ส้มยกมือขึ้นมาครับอยากได้ส้มไหม มีครับอยากได้ส้ม เชิญนะครับถึงเราก็จะประกาศเพิ่มนะครับจากที่มาเนี่ย ครับแล้วก็ มหามงคลนะก็ตามแผนด้วยครับเอาต้นเหลืองกินนะครับเหลือง เขาบอกว่ามาต้นหอมนะครับวันนี้เป็นวันสุดท้ายของวันตรุษจีนนะครับนะ ดูครับการแสดง ไอ้หนูก็ไม่กล้าครับไม่กล้าจะเดินตามเขาไปกินครับนะ แล้วเขาต้องทำนะทำเรื่องของตัว อยากได้เส้นมันนี้มันกินจริงเลยเขาก็เข้าไปแล้วเขาเดินมาครับเดี๋ยวเขาไปมองเขาไม่เลยอ่ะเฮ้ย อันนี้แบบเจอเรื่องใช้ตัวยาพิษหรือเปล่า ตัวในพานนะครับเขาก็ตอบไปต่อไปครับนะต่อไปครับนี่ เขาจะกินขึ้นต่อไปเขาถึงโต เขามีมาตรงหน้าแล้วนะแต่กินเราก็ต้องเป่าก่อนแล้วก็ค่อยๆพานะค่อยๆพาครับ ตอนนี้มาหน้านี้ดูดูดูนี่นะใครเห็นเรื่องด้านนี้ครับได้ที่โต นี่แจกตุ๊กตาครับนี่แจกตุ๊กตาได้เลยนะ แล้วได้หัวขาเข้าในครั้งหนึ่งครับนะ
ไหนตุ๊กตา
แบบนี้ไม่ได้กินผักนะ
สงสัยว่าสงสัยตุ๊กตามาละ
เขาเรียกว่าเขาเรียกว่าเหลือกิน เหลือใช้เหลือกิน เรื่องเงินทองนะ หาคุณครับว่าจะเอาเตาใส่ปากสิงโตก็ได้นะพี่น้องได้เลยมาถ่ายรูปก็ได้นะครับ ตอนนี้ครับเป็นท่านเลยครับได้เลย สิงโตก็เป็นการแสดงภาพนี้ ท่านผู้ชม จากตลาดปีตา
นาที ไม่15 นาที
มารับสถานีครับนะ
ยืนนิดเดียวเอง
ตลาดปีตาก็ครูบาอาจารย์ได้สอนมาในการแสดงแบบนี้ ผู้ฝึกหาลูกหลานก็ทำการแสดงสาวต่อนะครับชมการแสดงต่อไปครับ ฝั่งซ้ายฝั่งขวาฝั่งซ้ายฝั่งขวาเลยครับ เหลือไม่เยอะครับเหลือไม่เยอะนี่นะเดี๋ยวเราจะจัดตุ๊กตาแล้วนะฮะเราฝั่งซ้ายครับฝั่งซ้ายด้วย ยกมือ ของเรามีการแจกต้นมงคลนะครับแจกต้นมงคลตอนนี้จะเป็นแจก ตุ๊กตานะครับ แจกตุ๊กตาให้กับท่าน ช้าๆครับหัวขาว ใครอยากได้ตุ๊กตาครับยกมือ
เอาสะพายลงเลยอ่ะ
ทำความเข้าใจเห็นตัวได้มาที่นะไม่เป็นไรครับถือว่าตรงนี้เรามาเรื่องของเรื่องของการน้ำนะยังมีใจครับนะเดี๋ยวมีการแจกอีกนะวันนี้ วันหน้าเดียวนะครับที่วันนี้ เราได้มาแจกน้ำเป็นใจ ติดไม้ติดมือไปนะครับ เชิญครับเจอในครับที่ถึงมาเป็นของสาย ติดไม้ติดมือกลับบ้านนะติดไม้ยังไม่กลับบ้านนะอยู่ที่เขา เทพเจ้าเดินได้เลยครับให้ได้ ให้สีเงี้ย แต่ขอเชิญมีพวงกุญแจ มีพวงกุญแจถึงผมนำมานะครับสวยงามนั่นเองเราจะแจกจาก เทพเจ้านะครับเทพเจ้ามาแจก ตุ๊กตาเลยมีไหมครับมีไหม ถึงโตมาแล้วครับแจกใครแจกใครนะ เอามาหน้านี้ครับมาหน้าคุณพี่นี่ไม่ได้สีแดงนะครับนะ ครับผมก็มีการแจกตุ๊กตานะครับ แจกทุกคนเลยนะอันนี้มีพวงกุญแจนะถึงโต เรื่องเท้ามหาพรหมครับนี้เราก็จะแจกสิ่งของให้ท่านได้ชมกันนะ กราบขอบคุณครับ หากใครอยาก ถ่ายรูปถึงโตแล้วให้มันโตเขาเชิญกันได้ด้านหน้าเลยด้านหน้าเลยอันนี้ผ่านเขาเดินผ่านแล้วเก็บมา
ทางเราซื้อได้นะ
กราบขอบคุณครับกราบขอบคุณเลยพี่น้องชาวไทยชาวจีนครับที่มาเจอกันครับนะ ไอ้คุณเจอได้ครับจากแม่ตอนคุณเจอวันนี้วันสุดท้ายของจริงๆครับวันนี้เป็นวันรับเจ้าวันรับเจ้าครับรับได้เลยครับรับได้เลยเทพเจ้าแจกพวงกุญแจนะครับวันนี้เทพเจ้าอยู่ไหน เอาทีเนี้ย ทีเนี้ยก็แจกพวงกุญแจให้ ติดไม้ติดมือคนเล็กคนละน้อยนะครับนะ แล้วก็พี่น้องที่มานี่หลายนะครับ เดี๋ยวเราเล่น ให้ของเรานะฮะ ขอบคุณครับขอบคุณครับเป็นเชียร์อยู่เป็นกำลังใจฮะ จะไม่ต้องหาโต้โต้หาโต้โต้หาแล้วมีคนกุญแจไหมมีคนกุญแจไหมเป็นเจ้าหรือยัง ไม่ให้เลยครับ ขอบคุณครับนะใครอยากได้ขายไปชัดเลยฮะ นี่ครับมาเลขสิงโตครับตอนนี้ไม่ได้ขายไปชัดเลยนะสิงโตที่ขาครับไปครับ เดี๋ยวเราก็จะแจกป้าย ใครอยากได้นะ ป้ายประทัดเราไม่อยากบอกว่าเลยครับว่าใครอยากได้ ดูครับปี เมื่อปีก็เป็นเลยนะครับได้วันจีนเรานะฮะ ใครอยากได้ครับ เชิญครับพี่เชิญเลยฮะ
ไม่ได้เขาบอกหมดแล้ว
ขบวนเรือสิงโตนะครับปีนี้ ปีใหญ่นะฮะปีใหญ่ สิงโตก็เรียกปัด สิ่งไม่ใหญ่ก็ให้กันนะฮะ นี่เลยนะ กราบขอบคุณครับที่ท่านร่วมมือช่วยกันนะฮะ
โอเวอร์ Bangkok World
อ๋อ ตอนนี้ตรงนี้คือ Bangkok World ค่ะ วันนี้มีจัดเทศกาลตรุษจีนนะคะ
เชิญครับเราถ่ายรูปสิงโต ตอนนี้สุดท้ายแล้วครับนะ
มันกำลังถ่ายรูปกันใหญ่เลย ไม่ได้ค่ะ พวงกุญแจก็ไม่ได้ค่ะ
ตอนนี้ก็ได้มาทำการแสดงสยาม
ก้อนทองก็ไม่ได้ค่ะ ไม่ได้สักอย่างเลย
อามิซิ่งนะ ปาร์คนะ
เสียไป 100ไม่ได้อะไรเลยค่ะ
เป็นชื่อใหม่นะครับก็ท่านมาชม กันอย่างจุใจ ถ้าสิงโตเรา
ค่ะ ถ่ายรูปเหรอ
ทำการแสดงภาคพื้นดิน นะครับก็เลยต่อตัวนะครับมาทำการแสดงภาคพื้นดินในเกมแจก
ขอบคุณค่ะ
สนุกจริงๆตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้
เส้นแจก
ถึงแม้ว่าจะเป็นวันสุดท้ายแต่ว่าทุกอย่างนะคะก็
แม่หมูก็ไปถ่ายรูปกับ และยิ้มนะคร
ขอบคุณนะ
จัดหนักจัดเต็ม
ับ
โอ้ขอบคุณค่ะ
จริงๆนะคะและเมื่อสักครู่นี้นะคะ ให้เลขไปแล้ว ต้องบอกว่าเลขนะคะ ไปดูได้ในไลฟ์สดค่ะของ Bangkok World แชร์กันไปนะคะ แล้วก็ใครที่ยังไม่ได้ติดตามแฟนเพจนะคะ พิมพ์หาแบบนี้เลยค่ะภาษาอังกฤษอย่างนี้นะคะ Bangkok World ค่ะนะคะ ไปดูไลฟ์สดย้อนหลังได้นะคะสำหรับใครที่อยากจะรู้ว่าเลขอะไรเนาะแบ่งกันเฮงๆแบ่งกันรวย
ที่มาในงานนี้ก็มาเที่ยวนะครับในสวนสนุกของเรามีการแจกตุ๊กตานะครับการแจกก้อนทองก็ดีนะแจกส้มถ่ายรูปได้เลยครับพี่
เดี๋ยว ให้น้องกัน
Bangkok World นะครับพยายาม
ให้เวลาท่านนะ
ค่ะ
ถ่ายรูปได้
ค่ำคืน
เดี๋ยวอวดอวด
เลยค่ะ
ของวันที่
พี่อวด
ยืนมาเป็นไม้แล้ว
21 กุมภาพันธ์
วันสุดท้าย
สวยๆ
2567 นะครับ
แล้วทีมงานบางคนบอกว่าอยากถ่ายรูปไม่ได้ถ่ายเลยนะคะเอาวัน
นี้หมูที่นี่ก็จะมาเอาแค่
ได้เลย
สุดท้ายเลยนะคะถ่ายเลยนะคะ
ก้อนทองหนึ่งก้อน
ตุ๊กตาเงิน
ให้
เลือกเอาให้เขาเลือกเลยเสือ
ตุ๊กตา ทอง
ก้อนทองก้อนทอง
สามหูถ่ายถึงไหนครับ สวยงามมากครับทุกท่านกราบเรียนเชิญครับ
น่ารักมากๆนะคะกระพริบตาได้ด้วยนะคะถ่ายไว้เป็นที่ระลึกนะคะ ถ่ายภาพเวลาถ่ายภาพนิ่งบอกพี่ก็ด้วยนะลูกนะเพราะว่าถ่ายภาพนิ่งนะคะจะได้ไม่หยุกยิกนะคะ
ครับ
พี่ก็จะได้พักด้วย
เมื่อท่านให้เปาสิงโตแล้วท่านก็
ก็คือบรรยากาศ เวิลด์โดยรอบนะครับ
รูป นะตรงกลางกระหม่อมสิงโตก็หาตัวสามหนว่าเป็นเงินในตัวท่านครับ
จ้า
สมเด็จจังไรออกไปหมดแล้วเดี๋ยวจะให้ดีเอาไว้นะฮะนี่เสียงสิงโตสามทีเข้าหาตัวนะครับ มันต้องรู้ก็ไม่ได้ลูกเข้าหาตัว ถอยหลังมานิดนึง ขอบคุณนะพี่น้องชาวไทยชาวจีนที่มาแล้วก็ชาวต่างชาตินะ
เป็นสัญลักษณ์แห่งความ
แม่ไปไหน
แล้วก็ติดตามแม่หมูชีเน่
เป็นสิริมงคลนะคะและก็มหาอำนาจนะคะเรียกว่าเป็นสัตว์ที่มีพลังนะคะและมีบารมีเรียกว่าหลายๆคนนะคะก็คุ้นเคยเป็นอย่างดีวันนี้ก็
ได้นะครับ ครับ อันนี้ไปดูงานโดยรอบ
จัดเต็มมาให้กับทุกคนนะคะได้สัมผัสได้รับชมกันใกล้ๆนะคะแล้วก็ใครที่ยังไม่ได้ถ่ายภาพนะคะ
หันมาทางหนูหน่อย กันทำด้วยนะไปแล้ว
โซนเรายังเปิดให้บริการยาวจนถึง2 ทุ่มนะคะวันนี้รวมถึงนะคะซุ้มเกมก็ยังมีด้วย
ถ่ายได้เลยครับ ครับ
ขอบคุณครับ
สิงโตดีเขาบอกว่า
อยากเข้ามาอีกได้ค่ะเข้ามาได้เลยเข้ามาตรงเส้น
เอาติด
ได้เลยค่ะ
เอาให้ลง ต้องลงให้ได้นะ
ได้เลย
ลงสักทีนะ
ครับแม่หมูชีเน่เล่นห่วงครับปลาห่วงนะฮะเอาของนะครับเนี่ย
ได้เลยค่ะ
ยาโค ให้ร่วมสนุกกันอยู่และเราได้นะคะของที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้นะคะสำหรับโอ้โหขนม
ได้ค่ะหยิบมา
เอาอันเดียว
มัน ของรางวัล
เอานั้นละค่ะ
ชิ้นเล็กชิ้นน้อยก็มีเยอะแล้วอยากได้ของที่ใหญ่มากขึ้นนะคะรับพาสปอร์ตตอนนี้พาสปอร์ตหมดหรือยังคะ
เอา ใหม่เถอะค่ะ
ได้แล้วค่ะ
โอ้ใกล้หมดแล้วใกล้หมดแล้วนะคะรับพาสปอร์ตนะคะสะสมค่ะเกมนะคะ2 จุดซุ้มการแสดงนะคะไม่ว่าจะเป็นตรงหน้าไชน่าทาวน์หรือว่าหน้าเสาชิงช้าของเรานะคะ
ยากจังเนาะ สิบบาทค่ะ
ค่ะ
ซุ้มเกมทั้งสองซุ้มนะคะสะสมครบปุ๊บได้ของรางวัล
เดี๋ยว
อะไรนะ
ชิ้นใหญ่เลยใกล้หมดแล้วของรางวัลชิ้นใหญ่ของเราไม่ว่าจะเป็นตุ๊กตา
ก็
ขอบคุณ
เอา
ตัวใหญ่
นะคะ
ไหนดีคะได้หนึ่งไหมคะพี่เอาไหนดี
สำหรับน้องๆนะคะหรือจะเลือกรับนะคะเป็น
ไม่เดียว
อันนี้เป็นบัตรสะสมแต้มค่ะ
นาฬิกานะคะสำหรับ
จะมีกิจกรรมให้เล่นอีกตรงลานเสาชิงช้านะคะ
พี่ๆนะคะหรือว่าคุณแม่นะคะหรือจะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าอุปกรณ์ไอทีสำหรับคุณพ่อก็ได้นะคะเลือกรับได้เลยนะคะวันนี้ขอบคุณทุกคนเลยนะคะ
ขอบคุณนะคะ ไปไหนแล้วเนี่ย
โอ้โหเรียกว่าเป็นช่วงแห่งความสุข
ครับก็ติดตามแม่หมูชีเน่ Phongvilai lfc ได้นะครับ ขอบคุณครับ